โสโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยสุจยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสิเสปตวิเวคะเลอภิเสเกสปุตานังอคปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุตตังสุขโนสุมุโตจตุตังพรหมจาริสุวทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังเวทักขินังปัตตกินังมโนกัมมังปณิสิเตวทักขินาปัตตกินานิกตวานาลปันตเตปัตตกิเน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพะเนจังไรวิวันใจเยจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง โอ้มีความสุขความเจริญปัจนาถึงนี้ใดให้สมความปรารถนาทุกประการเถิด
สาธุ